สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เอาของแปลกมาให้ดูจากกัวลาลัมเปอร์ นี่ครับ เป็นช็อกโกแลตไส้เหล้า ซึ่ง เหล้านั้นก็จะเป็นแบ่งจำแนกตามนี้ คือแต่ละขวดนี่ก็จะเป็นเหล้าชนิดนั้นจริงๆเลยนะครับ เช่น จิมบีมมาตินี่วอดก้าอะไรนั้นก็จะเป็นตามที่หน้าขวดเลย เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู คือจริงๆแล้วมันจะมีอยู่ ที่มันวางอยู่คู่กันบนที่ดิวตี้ฟรีที่กัวลาลัมเปอร์นะครับ อีกด้านอีกฝั่งหนึ่งเป็นขวดสีชมพู เป็นกล่องสีชมพูก็จะเป็น พวกค็อกเทลครับ เป็นเหล้าสำหรับผู้หญิงกินกัน ส่วนไอ้กล่องนี้ที่ผมหยิบมาเพราะว่าเป็นวิสกี้ทั้งหมด เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ครับ ในกล่องก็บรรจุเป็นที่บรรจุแต่ละขวดมาแบบนี้เลย นี่ครับ รายละเอียด เขาบอกว่า มันจะมีของเหลวซึ่งเป็นวิสกี้ยี่ห้อนั้นๆอยู่ในนี้ วิธีกินก็ค่อยๆ คว่ำขวดลงแบบนี้ คว่ำแบบนี้ แล้วก็กัดที่ตูดมันก็จะเห็น มีวิสกี้อยู่ในนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง วอดก้าครับ อันแรกวอดก้า เฟมัสนะครับ Canadian Club XO ครับ XO อันนี้เจ๋งครับ Cutty Sark อันนี้เป็นเหล้าฝรั่งเศสครับ เป็นวิสกี้ฝรั่งเศส ผมไม่ค่อยสันทัด แต่รับรองกินเข้าไปเมาแน่นอน เลนี่มาตังครับ กาเลียโน จิมบีมครับ จิมบีม แล้วก็มีอีกหลายตัวเลยครับ นี่ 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 อันนี้เป็นวิสกี้ที่ไม่รู้จัก แต่คิดว่าน่าจะอยู่ในเกรดเดียวกัน นี่ครับ นี่นะ นี่ครับ เราจะมาดู Cutty Sark ก่อนเลย เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแป๊บ นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ แกะฟอยล์ออกมา แกะ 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 แกะออกไป นี่ แกะ เละเว้ย นี่นะครับ ลองดู บนอย่างนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวดื่มก่อน เนี่ย ก็คือวิสกี้อยู่ในนี้ แดกเข้าไปเลย อร่อยฮะ เด็กๆจะไปกินนะครับเมานะครับ มันเป็นวอดก้า แกะแล้วไม่สน มีอย่างนี้ตั้งอยู่ทั้งวันก็หมดนะ <laughs> เนี่ย มดมันต้องไม่กล้าขึ้นเชื่อฮะ กัดให้ดู เห็นไหมในกล้องเนี่ย มันมีน้ำอยู่ตรงเนี้ย ก็รสวอดก้าเลยนะอยู่ในนี้ แม่เจ้า อะไรของมันวะเนี่ย รสชาติ เหล้าชัดๆเลย นี่ครับมันก็มาเป็นรูปแบบนี้ เป็นขวดๆซึ่งเป็นช็อกโกแลตเหล้าวิสกี้ เป็นช็อกโกแลตวิสกี้ ต่อไปก็เป็น จิมบีมนะครับจิมบีม เห็นไหมว้าวโฟกัสโฟกัสโฟกัส เริ่มออกฤทธิ์แล้ว อันนี้เป็น จิมบีมครับ รสชาติ ให้เลยอ่ะ โซดาไม่ต้องกินกันเพียวๆไปเลย มันอยู่ที่ตึก สนามบิน กัวลาลัมเปอร์ครับเป็นดิวตี้ฟรี ชั้นนอกไม่มีนะต้องอยู่ด้านใน พอเดินดูแล้วไม่เห็น ข้างนอกก็เป็นช็อกโกแลตเด็กๆอะครับ นะครับกล่องจะเป็นนี่ยี่ห้อนี้ ว้าว นี่ครับนี่ครับ คือดูรู้เลยเห็นเป็นขวด ทำมาเป็นรูปขวดเหล้าในสูตรต้นตำรับของมันในแต่ละ ชนิดวิสกี้เหมือนกับเปิดบาร์แล้วก็เอาวิสกี้ชนิดยี่ห้อนั้นๆใส่ไปในช็อกโกแลตเลย ซึ่งจะเขียนมีป้ายแดงๆเพราะว่าเป็นแอลกอฮอล์ครับ นี้ XO มันจะถอนแสงหน่อย XO นะครับแกะออกมาแล้ว กินอย่างนี้นะครับวิธีกิน จะได้ไม่หก แล้วใครเขาไม่เคยดื่มเหล้าอย่าไปหลอกให้เขากินนะฮะ เมา เหมือนกิน วิสกี้ใส่ช็อกโกแลต ประมาณ ขวดหนึ่งก็ฝานึงแหละ ไปบวกกับน้ำตาลของช็อกโกแลตเข้ามันทำให้เราไปเร็ว อ๋อครับจบสำหรับ คลิปช็อกโกแลตเหล้าแค่นี้ก่อนครับเป็นวิสกี้ช็อกโกแลตนะครับ อย่างนี้มีกี่ขวดไม่ได้นับอ่ะขี้เกียจนับ อ๋อ16มี16ขวดนะครับ16ขวด16ยี่ห้อวิสกี้ ซึ่งรสชาติก็ตามนั้นเลยวอดก้าก็เป็นวอดก้า XO ก็เป็น XO Jim Beam ก็ Jim Beam ครับ คือถ้าซื้อเป็นค็อกเทลมาเขาจะอ่อนกว่านี้โอเคนะครับแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ